ใบชะอมค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบาย และสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูตั๊กก็มีเมนูมาฝากอีกเช่นกันนะคะ เช่นเดิมก็คือเมนู ข้าวผัด ปลาทูทอดใส่ชะอมนะคะ ข้าวผัดปลาทูทอดใส่ชะอมนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ เป็นเป็นเมนูแบบข้าวผัดแบบโบราณของครูตั๊กนะคะ ก็จะทำให้อ่า ข้าวของเราเนี่ยมันอร่อยนะคะ มันจะมีรสชาติของปลาทูนะคะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีนะคะ ตะไคร้นะคะ แล้วก็หอมแดง กระเทียม แล้วก็ต้นหอม ใบ ไอ อะไรล่ะ ใบอะไรนะ
มะกรูดซอย
อ่าใบมะกรูดซอย
อืม
แล้วก็ไอ ผักชี แล้วก็พริกขี้หนูและพริกชี้ฟ้าตามด้วยไข่ไก่นะคะ
อืม
ไข่ไก่ ที่จะขาดไม่ได้ข้าวผัดปลาทูก็คือ จะต้องมีปลาทูใช่ไหมคะ ปลาทูก็ตัวใหญ่ๆเลย คุณตั๊กเอาตัวใหญ่ คุณตั๊กก็จะทอดปลาทูก่อนนะคะ
อื
แล้วก็ผักที่
ม
ที่จะเอาโรยหน้าก็คือผักชีต้นผักชีต้นหอมนะคะ แล้วก็แตงกวา แล้วก็เพิ่มด้วยมะนาว ใครจะชอบเปรี้ยวก็เพิ่มมะนาวได้นะคะ รสชาตินะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ข้าวผัดคุณตั๊กก็จะทอดปลาทูก่อนนะคะ ทอดปลาทูให้กรอบนะคะ
ขอหัวกรอบๆนะ จองหัว
อ่า ปลาทูนะคะ ให้น้ำมันมันร้อนก่อน เอานั้นลงนะคะ
เขาบอกกินหัวปลาทูแล้วจะฉลาด
ข้าวผัดมันต้องอร่อยแน่ เพราะปลาทูมันตัวใหญ่ เน้นที่ปลาทูนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ทอดให้มันกรอบๆนะคะ เอาไปผัดข้าวนะคะ อ่า ข้าวผัด เดี๋ยวนะคุณ เดี๋ยวฉันบอกว่าฉันไปเอา อ่า ข้าวข้าวนะคะ คุณตั๊กก็มีวิธีการหุงข้าวที่ให้มันเรียงเม็ดให้สวยงามนะคะ แล้วก็ไม่เสียง่าย แล้วก็เป็นข้าวที่หอมมะลินะคะ หุงแบบ ให้มันดู สวยและแข็งนิดนึง เพื่อที่จะไปผัดมันก็จะอร่อยนะคะ ข้าวนะคะ มีคุณตั๊กมีเทคนิคในการหุงข้าว เอฟ ซี ก็ลองเอาไปดูนะคะ ว่าเทคนิคการหุงข้าวไม่ให้เสียไม่ให้บูดง่ายเนี่ยมีวิธีการทำอย่างไรนะคะ คุณตั๊กมี คลิปอยู่นะคะ คลิปที่ วิธีการหุงข้าวอยู่ค่ะ
อืม
ได้รับการตอบรับนะ คลิปนี้ก็โอเคนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ก็ เอฟ ซี บอกว่าทำตามครูตั๊กแล้วข้าวอร่อยมากเลยนะคะ แต่ครูตั๊กก็ เอามาวันนี้ครูตั๊กก็หุง ให้มันสวยงามมากนะคะ เพื่อที่จะเอานำไปผัดนะคะ อ่า ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะผัดนะคะ เราก็ต้องเอาข้าวไป ไปให้มันแห้ง ให้มันเย็นก่อน เป่าพัดลมนิดนึงก็ได้ค่ะ แต่ตอนนี้มันก็เริ่มแห้งแล้ว ครูตั๊กตักไว้นานแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มันแห้งมันก็จะผัดได้เรียงเม็ดได้สวยงามนะคะ โอเคนะคะ
เดี๋ยววิธีหุงข้าวผมเอาไว้ end screen นะครับเพื่อนๆ
อ่าคุณตั๊กจะทอดปลาทูก่อนนะคะ แล้วก็ผ่อนให้เป็นไฟกลางค่ะ ผ่อนไอการทอดปลาทูนะไฟแรงก่อนแล้วก็มาผ่อนเป็นปานกลางนะคะ เพราะว่าปลาทูจะได้กรอบนะคะ กรอบอร่อยนะคะ ให้มันสุกแล้วจนกรอบแล้วค่อยกลับด้านนะคะ อ่าเดี๋ยวตั๊กก็จะกลับปลาทูนะคะ
ดูแลหัวปลาทูให้ดีหน่อย อืม
ทอดให้มันเหลืองนะคะ กรอบเลย เวลาไปผัดแล้วมันจะอร่อยนะคะ หอมกรอบอร่อย ขณะทอดปลาทูนะคะ คุณตั๊กก็จะทำน้ำปลาพริกก่อนค่ะ น้ำปลาพริกก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไอ้พริกมันดำนะคะ ก็จะเหลือไว้พริกไว้ไปลงไปผัดด้วยค่ะ น้ำปลา
เทคนิคใช่ไหม
เทคนิคในการ
พริกไม่ดำ
พริกไม่ดำ ครูตั๊กก็มีคลิปนะคะครูตั๊กก็จะใส่มะนาวก่อนนะคะ
อืม
เพื่อที่จะบีบมะนาวให้พริกมันหอมนะคะ ก็ประมาณไม่ไม่ดำด้วยหอมด้วย
ไม่ดำด้วยหอมด้วย
นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ บีบมะนาวไว้ เนี่ยมันจะอร่อยนะน้ำไปข้าวผัดนะคะมันก็จะอยู่ที่น้ำพริกพริกน้ำปลานะคะ พริกก็จะสดอยู่นะคะ ไม่ดำนะคะ
ที่ร้านขายข้าวแกงอ่ะเนี่ยวิธีว่าบางทีทำแล้วมันจะดำ
อ่า อืม
มันจะดำทิ้งไว้จะดำก็วิธีนี้แหละครับ ใช้ได้ใช้ได้
อืมนะ
โอ้สวยเลย
เอาให้มันกรอบๆกว่านี้นิดนึง
ข้างนี้โอเคละ
อ่าข้างนี้โอเคแล้ว
ฝั่งนึง เอาหัวลงน้ำมันเยอะๆ
ให้มันกรอบนะคะ อืม
หางเดี๋ยวหางจะไหม้ก่อน
อืม
หัวลงไป เอาให้กรอบเลยใช่ไหม
ใช่ จะเอาให้กรอบค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกรอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เอาขึ้นได้เลย แต่คุณตั๊กเนี่ย ชอบกรอบ โดโด้ก็ชอบ อาจารย์ก็ชอบ เพราะอาจารย์จะทานหัวปลาทู ก็เลยจะทอดให้กรอบๆหน่อยค่ะ
หรือบางบ้านบางทีกินปลาทูเหลือนะ แกะแกะออกมาแล้วก็แล้วก็ทอด
ทอดได้อีกค่ะ
แกะแกะออกมาแล้วทอดก็
แล้วแต่ชอบนะคะ แต่คุณตั๊กก็จะทอดให้กรอบทีเดียวไปเลย
กรณีปลาทูที่เหลือกินนะฮะ
อ่า ใช้ไฟปานกลางไปหาอ่อนก็ได้ค่ะ ให้มันกรอบอร่อยนะคะ
ครับ
อ่าปลาทูของคุณตั๊กก็สวยมากนะคะ ก็กรอบมากค่ะ นะคะ กรอบอร่อยนะคะ ไม่ได้ ขณะที่คุณตั๊กรอปลาทูมันเย็นนะคะ คุณตั๊กก็จะจะมาปรุงนี่ค่ะน้ำปลาพริกนะคะ น้ำปลาพริก อันคุณตั๊กแช่น้ำส้มไว้ไปมะนาวไว้สิบนาที อ่าสอง หนึ่งสอง สามช้อน น้ำปลานะคะ พริกก็จะสดอยู่นะคะ อ่าตามด้วยคุณตั๊กก็จะเหยาะ นี่ค่ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนชานะคะ ให้มันรสชาติกลมกล่อมนะคะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ ที่จะทำให้อร่อยนะคะ กระเทียมนะคะ
อืม
น้ำปลาพริกของคุณตั๊กนะคะ แล้วใครก็จะใส่หอมแดงก็ได้นะ คุณตั๊กก็จะใส่หอมแดงให้นิดนึงนะคะ แล้วแต่ชอบ
ดีชอบชอบชอบ
อ่าหอมแดงนะคะ นะคะ
อืมน้ำปลาพริกทรงเครื่อง
อืมนะคะ อืมมันก็จะอร่อยแค่นี้นะคะ น้ำปลาพริกคุณตั๊กก็จะไม่ดำนะคะ ก็จะทานข้าวกับข้าวผัดนะ มันจะอร่อยมากเลยค่ะ อ่าโอเคค่ะนะคะน้ำปลาพริกคุณตั๊กนะ ตั้งไว้ทั้งวี่ทั้งวันก็ไม่ดำนะพริกนะ อร่อย
กินน้ำปลายังอร่อยเลยใช่ไหม
อืม มันนัวๆเพราะว่าน้ำปลาเราไม่เค็ม อืมปลาทูคุณตั๊กก็ อืม
อย่าลืมนะหัว
ค่ะ แห้งเลยค่ะ มีไข่ด้วยนะเนี่ยไข่ปลาทู
อืมตรงพุง
อืม อ่าคุณตั๊กก็จะเริ่มผัด ข้าวผัดปลาทูชะอมเลยนะคะ ใส่ชะอมเลยนะคะ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ อ่าพอแล้วค่ะ อ่าปลาทูคุณตั๊กก็แกะออกมาเรียบร้อยเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ กรอบนะคะ คุณตั๊กเอาไม่ต้องกรอบกรอบๆมากนะคะ เอาแบบพอได้เคี้ยวบ้างนะคะ คุณตั๊กลืมบอกเพื่อนๆไปนะคะว่า ลืมแนะนำว่าคุณตั๊กใส่ชะอมด้วยนะ ข้าวผัด ปลาทูชะอมนะคะ ใส่ชะอม อ่า ก่อนอื่นคุณตั๊กก็จะใส่นี่ค่ะกระเทียม กระเทียมใส่เยอะหน่อย เจียวกระเทียมไม่หอมนะคะ ไฟปานกลางนะคะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ พอครูตั๊กก็จะใส่ไข่นะคะเหลืองแล้ว ใส่ไข่ก่อนนะคะ ให้ไข่มันเซ็ตตัวนะคะ กระเทียมเหลืองหอมอร่อยเลย ครูตั๊กอยากได้ไข่ชิ้นใหญ่ๆนะคะ มันจะอร่อยไม่ให้มันเละมาก ให้ไข่มันเซ็ตตัวแล้วก็จะได้ก้อนไข่ก้อนใหญ่ๆน่าทานนะคะ อ่าเริ่มแล้วนะคะ พอไข่สุกเรียบร้อยแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะใส่ จะใส่ตะไคร้นะคะ มันจะอร่อยก็หอมที่ตะไคร้นะคะตะไคร้ หอมแดง ใส่เยอะค่ะ ผัดลงไปด้วยกันค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ ก็จะเอาพริกลงนิดนึงเพื่อให้มันความเผ็ดหน่อยนะคะต่อไปนะคะ พริกนะคะ มันก็จะหอมนะคะไข่น่าทาน ก็จะ เอาข้าวใส่นะคะ ผัดข้าวให้หอมนะคะเด้งเลยค่ะ
หอม หอมได้กลิ่นตะไคร้ กลิ่นหอมแดง อืมแล้วก็ไข่หอมฉุยเลยครับ
ข้าวเรียงเม็ดสวยงามนะคะเนี่ย
อืมข้าวให้กระโดดกระโดดนะ
เด้ง อืม อ่ะก็จะปรุงนะคะ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำปลาก่อนค่ะ น้ำปลา ราดตาม
อืมราดขอบราดขอบสร้างความหอม
ขอบ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อยนะคะ
สีสันด้วยปรุงกลิ่นปรุงรสด้วย
ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ
อืมครบเครื่อง
แล้วก็น้ำตาลทราย
กลมกล่อม หอมฉุยเลยครับหอมกลิ่นน้ำปลาขึ้นมาเลย
ก็ไม่ต้องเค็มมากนะคะเอาพอดีเพราะปลาทูแล้วก็มีรสชาติอยู่แล้วนะคะ มันก็จะเรียงเม็ดสวยงามนะคะ อ่ะคุณตั๊กขอใส่ซีอิ๊วเพื่อที่จะให้พี่โดโด้
อืม
ดูมีสีสันขึ้นนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวมันจะขาวเกินไป
มันจะขาวเกินไปอ๋อ
ใครไม่ชอบก็โอ๊ย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องนะครับ
ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะตั๊กก็จะใส่นิดนึง
อันนี้เอาสีเอาสี
เอาสีมันเออมันก็เอาแค่นิดเดียวพอ ข้าวเรียงเม็ดเด้งมาก อ่ะคุณตั๊กก็จะใส่ปลาทูแล้วค่ะ
ให้เป็นชิ้นพอคำเนาะ
อืม
เมื่อกี้มันร้อนอยู่
เอาปลาทูโรยหน้าด้วยอืม ข้าวผัด ข้าวผัดปลาทูนะคะ ปลาทูก็จะหอมกรุ่นเลย ตามด้วยต้นหอมนะคะ แล้วก็ ใบชะอมค่ะ
ชะอม โอ้
เดี๋ยวนะคะใส่ ต้นหอมโรยทีหลัง
ชะอมเป็นผักอย่างแรกๆที่โดโด้ชอบกินนะฮะ
หอมมากเลยค่ะ ข้าวเด้งดีมากเลย อ่าคุณตั๊กก็จะใส่เนี่ยนะคะ ต้นหอมนะคะ
อืมมีความเป็นข้าวผัด
ตามด้วยพริกขี้หนู
อื้อหือ
แล้วก็พริกแดงจินดานิดนึง
พริกขี้หนูผสมพริกแดงจินดา นี่พี่โดก็จะต้องใช้วิชาเขี่ยเอาหน่อย แต่บางทีเขาก็กินนะฮะเขาโตแล้ว
นี่
กินเขาก็กินรสจัดกว่าครูตั๊กซะอีกนะโดโด้เนี่ย หอม หอม
หอมมากเลยค่ะเด้ง
หอมจะบอกใคร
ข้าวไม่แฉะนะคะเรียงไม่ได้สวยงาม เอฟ ซี ดูค่ะเพื่อนๆดูนะคะข้าวคุณตั๊กเด้งมากเลยค่ะ คุณตั๊กมีวิธีการหุงข้าวเนี่ยนะ ไม่มีการติดกระทะนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวคุณตั๊กก็จะจัดจานให้สวยงามนะคะ
อืม
อ่า คลิป อ่าคุณตั๊กก็จะตักใส่จานนะคะ ข้าวเด้งมากเลย
จัดเสิร์ฟจัดจานเสิร์ฟ ใจเย็นใจเย็นครูตั๊ก มือไม้สั่น
อ่าแค่นี้พอแล้วก็เก็บไว้กิน เก็บไปห่อกินพรุ่งนี้เช้าได้อีกนะคะคุณตั๊กก็เอาไปห่อทานที่โรงเรียน เพราะมันเยอะแล้ว
จัดจานจัดจาน
อ่าเดี๋ยวจัดจานก่อนนะคะ
อืมเนื้อปลาโรยไปอีก
ก็จัดเนื้อปลาโรยไปนะคะ
อืม เอาหัวยืนยันว่าเป็นปลาทูจริง
อืมอืม เพราะมันกรอบนะคะ
เอาหัววางยืนยันนี่
อืม
เยี่ยม ข้าวผัดปลาทูโอ้ลืมเอาหางนะเอาหางมาไว้ตรงนี้
อืม
หาง กินไปแล้ว
แล้วก็ โรยด้วยพริกไทยนิดนึงค่ะ
ให้กลิ่นมัน
ก็ผักชีต้นหอม
ผักชีไว้ข้างๆ
เอาแตงกวา
แตงกวาเรียง นี่ขายจานเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ก็ถ้าตาอุ้ยหอมพริกไทยมากเลย
นี่ต้องมีสองร้อย เดี๋ยวนี้เนี่ยขึ้นภัตตาคาร
สอง อืม สองร้อยห้าสิบได้ไหม
ปลาทูซื้อมาตัวเท่าไหร่เนี่ยจำได้ไหม
กล่องนี้ห้าสิบบาทนะปลาทู
สองตัวห้าสิบ เยี่ยมเลยหน้าตาน่ากินน่ากิน โดครับ โดมาดูสิแม่ทำอะไร
เดี๋ยวก่อนนะ มะนาว
โอ้มีเสียงมะนาว โดโดมาดูสิแม่ทำอะไรเนี่ยมาดูสิ อาบน้ำแล้วเหรอ
อาบน้ำ
แม่ทำอะไรข้าวอะไร
เข้ามาเข้ามาเข้ามาปลาทูแกงต้ม
อืม
เออ
ข้าวผัดปลาทูนี่ค่ะ
อามา โดมายืนใกล้ๆแม่สิ
ใช่แม่สิ
นี่นะนี่หัวปลาทูมาขยับมาหอมเลย
ไม่ อยากมา
ให้รางวัลแม่หน่อย
อืมเก่งมาก
อืม
ว้าว
เสร็จเรียบร้อย
ว้าวไหม เปิดมา
พี่โดโดหวัดดี เอฟ ซี อย่างเป็นทางการก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีเชียยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพูดเบาๆ
เออพูดเบาๆพูดเบาๆพูดเบาๆเออสวัสดีครับหิวข้าวยัง
อืม
เออ
หิวยัง
อยู่แล้ว
เมนูอะไรเนี่ยโดข้าวผัดอะไร
เมนูเมนูอะไรเลยข้าวผัด
ข้าวผัดข้าวผัดปลาทูแกงต้ม
เก่งมาก
โอเคครับ อืม
อ่าตักเสิร์ฟให้ลูกเลย
นี่นี่
โดกินกับแกงส้มด้วยนะ
อืมอร่อย
ช้อนกับช้อนมาแล้วสไตล์พี่โดโด
ผมไม่ซื้อ
อืมน่าอร่อยจังเลยพี่เจ้าครับ
อื ม ที่จริงไม่ต้องสีเข้มอย่างนี้ก็ได้นะฮะแต่ว่า
อืม
อย่างที่ เอฟ ซี ทราบเราต้องทำให้สีเข้มหน่อย
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวกินหมดแล้วเอาใหม่
เราไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าโดโดอยู่ที่โดโด
ใช่ อ่าเดี๋ยวทานหมดแล้วค่อยตักใหม่
อืม
อืม
อ่ะทานเลยลูกทานเลย
ทานเลยน้ำปลาไหม แล้วนี่แกงเรียงใช่ไหมคุณ
อืมแกงเลียงป้าติ๋ม
แกงเรียงของใคร
ของป้าติ๋ม
ป้าติ๋มเนี่ยเราก็อุดหนุนป้าติ๋มฮะป้าติ๋มก็มีเมนู ทุกวันนะฮะ เพื่อนๆคิดถึงป้าติ๋มก็เข้าไป
สั่งอาหารป้าติ๋มนะ
ในไลน์สั่งอาหาร แล้วไปคอมเมนต์ก็ได้ว่า ทำไมไม่ทำคลิปโชว์อีกเข้าไป <laughs> เข้าไปกระตุ้นกระตุ้นป้าติ๋มให้ขยันทำคลิปหน่อย
อืม
เชฟทองก็เหมือนกันนะวันนี้ก็เจอเชฟทองฮะ
อ่ะทาน
อ่าชิมเลยครูตั๊ก
อืม คือมันอร่อยอยู่แล้วล่ะ
อืม อร่อยแน่นอน
อืมเพราะเราทำเอง
พี่โด กินมีข้าวก็ต้องมีน้ำแกงฮะของเขา
อืม
ตามสไตล์พี่โดโด้
อร่อย หอม หอมตะไคร้หอมใบมะกรูด
นี่นี่นี่อะไรใครวางไว้เนี่ยใครให้อะไรอะขอบคุณเขาหน่อยคุณ
อืม
นี่นี่ น้องอะไรน้องแอร์
อืม
น้องแอร์ใช่ไหม
น้องแอร์
ไหนอันนี้เหรอ
อืม
แอร์ขอบคุณน้องแอร์หน่อยฝากเขาเรียกว่าอะไรอะของทางใต้ขนมเหรอ อ่านสิเขาเรียกว่าอะไร
ขนมฝากกะละแม ข้าวเหนียวแดงทางใต้นะคะ
อืม ทางใต้อืม
ขอบคุณน้องแอร์นะคะน้องสาวที่น่ารักเสมอนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วแล้ว
น้องเป็น เอฟ ซี เราด้วยนะคะ
ใช่และอันนู้น มะขามหวาน
โอ้
อ่ามะขามหวาน
ใครให้
มะขามหวานก็ขอบคุณต่าย
ตายคือ
คนดูแลคอนโด
อ๋อ คนดูแลคอนโด ให้มะขามหวานมาครับ แกะมาเรียบร้อย นี่เดี๋ยวจะเอาใส่กล่องดีๆไปไว้ในรถนะ ตอนเดินทางจะได้เอาไว้แก้ง่วง เฮโดอร่อยไหมครับ
นะ เลยครับ
อืมกินอะไรลูก
ครูตักตักมาให้ อ่ะ นี่ น้ำปลาคุณทำแทบตายไม่เอาให้โดโด
อืม
นี่ฮะ ไม่ดำเห็นไหมใช่ไหม
อืม
ไม่ดำเลย คุณได้โรยยัง ผมผมไม่เอาน้ำนะ ผมเอาพริกมาโรยๆนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆเอาพริกมาโรยหน่อย เฮโดเปลี่ยนมากินแกงเลียงฮะ ชอบแกงเลียง
ก่อนลง
เป็นไงพี่โด
อร่อยไหม
นะเลยครับ
อืม
อ่ะมาดูนี่นี่นี่ที่ใส่น้ำปลาไว้ อืม
โอ้โห
ชอบตรงใส่ชะอมเยอะๆเนี่ย แล้วแต่นะฮะ ใครชอบไม่ชอบ ใส่น้อยใส่มากก็ บูรณาการกันเองนะครับ
กินอะไรลูก
โดนตะไคร้ อร่อย ตรงเนื้อปลาทูเน้นๆมาหน่อย ปลาทู เอาลืมไปพี่ตั๊กเอาหัวมา หัวมา ครับสองหัวดูผมจะเหมา
ขนม
อืม โอ้โหกรอบสุดยอด กรอบสุดยอด เมื่อตอนเด็กๆอ่ะ รู้จริงหรือไม่จริงนะ ผู้ใหญ่เขาบอกผมมาตลอดว่ากินหัวปลาทูแล้วจะฉลาดหรือเขาหลอกให้เรากินหัวไม่หลอกไม่ให้กินเนื้อไม่รู้
มันก็ฉลาด
กินหัวปลาทูแล้วจะฉลาดคุณได้ยินไหม
อืม
จริงเหรอ บ้านคุณเขาก็บอกงี้เหรออ๋อ งั้นก็ถูกต้องแล้ว
ใครท้องก็ทานปลาทูก็เด็กออกมาก็ฉลาด
อืม นี่ด้วยกินหัวปลาทูสิ แกะคางปลาทูให้พี่โจ้กิน
อืม
นะครับ
น้ำปลาพริกอร่อยมากนะ
อืมอร่อย
โอ้
อืมสุดยอด โอ้โหเกือบหมดจานแล้วเนี่ย
อ่าสำหรับข้าว <coughs> ผัดปลาทูใส่ชะอมนะคะของคุณตั๊กก็ มีเทคนิคง่ายๆนะคะเทคนิคไม่ยากก็คือการข้าวผัดจะอร่อยคือข้าวค่ะ แล้วก็ปลาทู ปลาทูต้องกรอบแล้วก็ข้าวก็ต้องสวยนะคะ เครื่องปรุงก็
หมด
ทำกระเทียมเจียวให้หอมเลยค่ะแล้วก็เหลืองแล้วค่อยเอาไข่ลงนะคะ มันเนี่ยมันได้รสชาติตรงนี้แล้วก็มาถาบจามตามด้วยเนี่ยค่ะ พริกน้ำปลานะคะ อร่อยมากทานคู่กันนะคะแบบสุดยอดจริงๆนะคะ ฝาก เอฟ ซี หรือ ฝากเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ เทคนิคง่ายๆหุงข้าวสวยแล้วก็เรียงเม็ดแล้วก็ข้าวเวลาผัดมันก็จะเด้งหอมอร่อยนะคะข้าวหอมมะลินะคะค่ะคุณยังไงคุณตั๊กก็ฝาก เอฟ ซี หรือเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะค่ะยังไงนะคะ <coughs> คุณตั๊กก็จะมีเมนูมาฝากเรื่อยๆนะคะช่วงปิดเทอมก็จะมีมากมายนะคะ ต้องการอยากให้คุณตั๊กทำอะไรนะคะเดี๋ยว ตำไหลบัวนะคะ เอฟ ซี ขอมาที่คุณตั๊กไปทานที่สุพรรณ คุณตั๊กไม่ได้อันนั้นนะคุณตั๊กไม่ได้ว่านะคุณตั๊กทำอร่อยกว่าเพราะ
อืมอืม
เครื่องปรุงไหลบัวที่มันสด
แต่อันนั้นเขาก็อร่อย
อร่อยอยู่ของเขาก็อร่อยอยู่แต่ของเราเนี่ยคือเครื่องปรุงมันสดมันสะอาดอะไรมากมายเนี่ยค่ะแล้วมันก็จะทำให้ไหลบัวของเรากรอบมีวิธีการทำให้กรอบนะคะมีเทคนิคในการทำนะคะยังไงนะคะคุณตั๊กก็ฝากเพื่อนๆนะคะ
อืม เพื่อนๆเออ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะคะคุณตั๊กก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะคะมากมายนะคะให้กำลังใจคุณตั๊กมาตลอดนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เออเดินครับก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่สวัสดีครับ
อ่ะ อ่ะวางก่อนครับ
สวัสดี สวัสดีครับบ๊ายบาย
อืม ยัง
อ่าครับก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆเอ่อตอนช่วงนี้ก็มีทั้งพาทัวร์ลุยครัวพาทัวร์กินเที่ยวนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม ชอบแบบไหนมากกว่ากันนะเข้าครัวหรือว่า ไปเที่ยวแล้วก็ไปดูเขาทำกับข้าวแต่รับรองว่าที่ไปนั่นนะได้มีการเตรียมนะฮะไปเจอกันไปเจอจริงๆไปร้านก็เพื่อนๆก็จะ เห็นก็จะ ได้รู้จักกับร้านนั้นร้านนี้พร้อมๆกับที่ผมไปเที่ยวนั่นแหละ นะครับ อร่อยน้อยอร่อยมากก็ว่ากันไปนะครับ ก็ถือว่าเหมือนกับเพื่อนๆนั่งรถไปเที่ยวกับผมนะครับก็ฝากรับชมคอนเทนต์ พาทัวร์ลุยครัวกินเที่ยวนะครับเข้าครัวก็เดี๋ยวก็จะสลับสับเปลี่ยน เชฟทองป้าติ๋มพี่แตนอะไรเนี่ยใครชอบอะไรก็ว่ากันไปนะครับหมุนเวียนกันไปเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ